สวัสดีค่ะ พบกับ Channel KAMSING Family ไม่กล้าเสียงดังนะคะ กลัวท่านผู้ชมหนวกหู วันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องเล่าก่อนนะแบบเท้าความนิดนึงก็คือว่าเราอะเบสกับโบ๊ทนะคะจะไปว่ายน้ำเล่นกัน แต่ว่าบังเอิญวันนี้อยู่ๆประจำเดือนมาค่ะ เบสก็เลยไม่สามารถที่จะไปว่ายน้ำกับโบ๊ทได้ ในช่องหนองโบ๊ททีวีเนี่ยก็คือมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือเบสอะประจำเดือนมาใช่ปะแล้วเบสแบบลุกขึ้นไปกินข้าวไม่ไหวอะไรเงี้ยเบสก็เลยให้โบ๊ทตักข้าวขึ้นมาให้นะคะ ก็คือประจำเดือนเนี่ย อันนี้บอกไว้ก่อนสำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่เป็นนะจ๊ะ ก็คือมันก็จะเป็นจะเป็นรอบเดือนของเพศหญิงนะคะ ที่จะต้องมีกันทุกคนนะคะ แล้วก็อาการเนี่ยคือมันจะปวดท้องมากๆ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะไม่สบายไข้ขึ้นเลยก็ได้นะคะสำหรับการเป็นประจำเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นประจำเดือนครั้งนี้ ถ้าเราไปถ่ายคลิปว่ายน้ำไม่ได้ เราก็ต้องถ่ายคลิป อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเบสจะลองแกล้งเป็นแบบครั้งที่แล้วก็คือว่าเป็นลมไปกินข้าวไม่ได้ แล้วก็ใช้โบ๊ทตักข้าวมาให้เบส แล้วก็ใช้โบ๊ททำนู่นทำนี่ให้เบสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางอาจจะยอมทำไหม อันนี้บอกก่อนนะคะว่าไม่มีการเตรียม ไม่เตรียมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าโบ๊ทไม่ทำหรือว่าโบ๊ทไม่ยอมดูแลหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็คือให้ทุกคนรู้ไว้ว่า คือมันไม่ได้เตรียมอ่ะ ก็คือนางก็เป็นคนแบบนี้นะคะ <laughs> แต่ถ้านางดูแล ทุกคนก็จะได้เห็นหมวดดีๆของนาง นั่นก็คือนางดูแลพี่สาว แต่ถ้านางไม่ดูแลก็คือทุกคนก็จะได้เห็นหมวดนั่นแหละ อ่ะ เอาเป็นว่าเรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่านางจะมีปฏิกิริยาไงถ้าเบสโทรไปบอกให้นางเอาข้าวจากข้างล่างขึ้นมาให้เบสที่ห้องนอนนะคะ
ตอบแม่แล้ว พี่เชิญมาดิพี่
ภู
เบสเป็นเมน
เออเบสเป็นลมอ่ะ เอาข้าวมาให้หน่อยดี
เออ โอ้พี่บอกเข้าไม่ได้นะไม่รู้เป็นนี่อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวฉันน่าจะ
ภู
stream ให้ดูอะไรเบส
เอาข้าวมาให้หน่อยลุกไม่ไหว
เออ เดี๋ยวเอาไปให้
เร็วๆเลย วางไปแล้ว นางจะเอามาให้ไหมเนี่ย เหมือนนางเล่นเกมอยู่อะ
หน้าพร้อมเลย
ก็ตอนแรกจะไปถ่ายคลิปไง แล้วเป็นเมนก่อน ปูแป๊บนึงดิ แช่ถุงน้ำร้อนให้หน่อย อยู่ตรงนั้นน่ะ ทำเป็นปะ
ระดับบัวแล้วตอนเด็กๆบัวทำบ่อยจะตาย
ทำไมทำบ่อยอะ
ไม่รู้ ต้องเราต้องแกะนี้มาก่อน
เรามาแช่ให้ด้วย
แต่มันไม่ร้อน
เอามาแช่ให้ด้วยปวดท้อง
โอ้ คือบัวต้องเฝ้าใช่ไหมเนี่ย
เอาข้าวมาไว้ตรงนี้ดิอย่าไปไว้ตรงนั้นจะลุกไปกินได้ไง
ลุกไม่เป็นได้ไงมีขาขนาดเรา
เอาข้าวมาไว้ตรงนี้ ไอ้ปึกปึกฉันกินน้ำเย็นไม่ได้เอาไปเปลี่ยนเป็นประจำเดือนเขาห้ามกินน้ำเย็น เปลี่ยนแล้วขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาเอาที่น้ำร้อนตรงนั้นมาให้ด้วยถ้ามันร้อนอ่ะไปเปลี่ยนน้ำให้ก่อน ปึกปึกอย่าปึกดิ นางไม่รู้นางไม่เอะใจเลยว่าทำไมเราตั้งกล้องกับโทรศัพท์เอาไว้แต่แบบเบสก็ตั้งไว้เหมือนไม่ได้ถ่ายอะค่ะเพราะว่าเบสหันหน้าจอไปทางเบส ได้ยัง
ไม่ไหวเลยไม่เอาฟองเลยไม่ไหวเลย
ไม่ภูนั่นแหละทำไมต้องใช้คนอื่นนะ
ย้ายกว่า ไป
ภูจะให้ยายมาเฝ้าทำไมภูนั่นแหละ ภู ภูเฝ้าเบไม่ได้ไง โอ้เสียงไม่มี <coughs> ภูเฝ้าเบไม่ได้ไง ปึก
ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยดูแลคนเดียวไม่ไหวเลย
ไปเอาถุงน้ำร้อนที่แกเสียบไว้ตรงนั้นมาด้วย
แล้วมันร้อนไหมร้อนไง
มันร้อนแล้ว ไอ้ปึกอย่าทำให้ฉันขำเลยป้ายิ่งปวดท้องอยู่
เอา ไม่ได้ไม่ขำเลย
ถ้าแกไม่ดูแลฉันนะวันนี้
วันนี้วันได้ห้าพันแล้วว่าไม่ต้องดูแลก็ได้
ทำไมนะ อะไรนะ
เออร้อนผัวร้อนเออ
อะไรนะไม่ได้ห้าพันเลยนะ
เปล่าก็ไม่ได้มีอะไรไงเขาพูดอะไรไม่ไหวเลยไปนอนพักกินข้าว
นี่คือก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะที่ทุกคนอะได้เห็นเบสวันที่เบสเป็นประจำเดือน คือเบสไม่สามารถออกจากห้องได้นะคะปกติ แต่ว่าวันนี้คือแบบเหมือนมันไม่ได้เป็นหนักมากนะคะ ถ้าแบบช่วงไหนที่เป็นหนักมากก็คือแบบเหตุการณ์มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือโบ๊ทต้องเอาข้าวมาให้ หรือไม่ก็แม่กับยายนะคะ ต้องแบบมาช่วย เพราะว่าเบสไม่สามารถลุกได้เลย เดี๋ยวรีบกินให้หมดก่อน จะได้ใช้นางขึ้นมาอีก <laughs>
Twenty minutes later.
ตอนนี้นะคะก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะโทรเรียกนางให้นางมาเก็บจาน ทำเป็นนอนก่อน อึด นี่คือถุงน้ำร้อนนะคะ เอ้ย เอ้ยจะ
เป็นไรอีกอะ
โบ๊ทเอาจานไปเก็บให้หน่อย
เออเดี๋ยวจับตานี้ก่อน ตายเลยไม่ไหวเลย
ก็ปลุกไม่ยอมมา
ไม่ไหวกินก็ไม่หมด
เอาผลไม้มาให้ด้วย
เป็นท้องหรือเปล่าเราอะ
เอาผลไม้มาให้ด้วย
ไม่ให้แล้วนอนพักใจกินยา ชอบกินผลไม้
ภารกิจแรกผ่านไปแล้วนะคะ กับการแกล้งปวดท้อง แบบว่าเป็นลมนะคะ แล้วก็เดินไม่ไหวให้นางเอาข้าวมาให้ ภารกิจที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ คือเบสอะคิดจะแกล้งมานานแล้ว แต่ว่าเบสแบบไม่กล้า เบสรู้สึกว่าแบบมันรุนแรงเกินไปอะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำอะเราก็จะไม่ได้โมเมนต์นั้น ก็คือว่าเบสจะแกล้งดึงปลั๊กคอมพิวเตอร์โบ๊ทออกนะคะ ซึ่งโบ๊ทเขาเล่นเกมอยู่ เขา cast เกมอยู่ แล้วอยู่ๆหน้าจอเขาก็ดับ <gasps> Oh my god มันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เราจะรู้ไปพร้อมๆกัน
แล้วหมุนตัวเหรอพี่ น้ำคิง
เนี่ยเดี๋ยวโน้ตบุ๊กมาเปิด
แล้วน้องขอเล่นเกมแป๊บ
ถ่ายคลิปแบบว่าดู react อะ แบบว่าดูคลิปเก่าแล้วก็ทำ
ฮะ
react อะ
ใช่เหรอ
อืม ถ่ายไว้นะ
ไม่ถ่ายหรอกขี้เกียจ
ภู
ทำไม
บอกให้ถ่าย
เออขอเล่นเกมก่อน
นั่งรอนี่นะ
เอา เฮ้ยเบส เฮ้ย เอาไป
เปิดฉันถ่ายคลิปเฉยๆ ทุกคน เปิด ไอ้เปิด โห
ไปทำไม ไม่เอา
โห เปิดดี
สม น้ำหน้า สม น้ำหน้าน้ำหน้ายัง
ดับกริบดับกริบดับกริบกริบกริบ
เวียน่า จะเปิดทำไมอ่ะ กว่าจะเปิดได้
เมต้างงอ่ะเมต้า เมต้าอยู่ทีมพี่เบสใช่ไหมคะใช่ไหมคะเมต้าอยู่ทีมพี่เบสใช่ไหมคะ
มีความสุขมากมั้ง ปิดเนี่ย ปิดเฉยเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะกดไลค์เยอะๆนะคะ
โบจะแกล้งเบสคืน
ไม่มีทางเพราะนี่คือช่องของเบสเบสคือ ซี อี โอ
ซีโอ
เบสคือผู้บริหารคำสิงแฟมิลี่
ก็คือเอ บี ซี เอาดิ
เสียใจด้วยนะภูแกไม่มีวันได้แกล้งฉันหรอก ใครชอบกดไลค์เยอะๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจโบ๊ทด้วยนะคะ ขอกำลังใจหน่อยภู ภูครับ ภูไม่งอนเหรอ
งอนดิ เปิดได้ไหมเลย
เปิดไม่เป็นเว้ย ทำเองดิ ไปแล้ว ไปนอนดีกว่าพักผ่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง KAMSING Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ภารกิจประจำเดือนของเบส และ ได้แกล้งโบ๊ท <laughs> คุ้ม บอกเลยว่าคุ้ม เป็นประจำเดือนแล้ว ปวดท้องออกจากบ้านไม่ได้ บอกเลยว่าคุ้ม คุ้มมาก คลิปเนี้ยคุ้ม บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้อะไรโบ๊ทอีกทีนึงอะ
ยังไม่หยุดอีก
ปากกลับไหนปึ๊ก มา มาดิ เล่นกับฉันเหรอ เล่นกับฉันเหรอ เล่นกับฉันเหรอ
ไม่ไหวแล้วนะ